จัดดอกไม้อีกแล้วก็ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรต่อที่ว่าแต่นะคืออะไร ก็มาดูกันต่อเลยครับ นี่ไงเราก็เพิ่มเติมนะ มีงานดอกไม้สดเข้ามาด้วยนะ บวกกับดอกไม้ปลอมนะของทางวัด เจ้าภาพก็ได้จัดหาดอกไม้สดมาเพิ่มอีก เราก็ต้องทำกันไป มีหน้าที่ก็ช่วยโยมกันไปนะสงเคราะห์ญาติโยม โยมบอกว่ายังไม่อลังการพอเติมเข้าไปอีก พระของเราก็มีหน้าที่จัดให้นะตามงบประมาณของโยมเลยนะโยมต้องการเท่าไหร่ก็จัดหามา พระมีหน้าที่ช่วยโยมนะบอกก่อนว่าพระไม่ได้รับจ้างนะ แต่ช่วยสงเคราะห์ญาติโยมนะ ก็มาดูกันนะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับว่างานนี้จะรกหรือเปล่า ถ้ารกกด 1 ถ้าสวยกด 2 ถ้าไม่รกกด 3 ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วย เพราะอะไร เพราะยังไม่เสร็จครับ